สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตอนนี้ก็ ด่วนด่วนครับไปแบบด่วนด่วน เนื่องจากว่า น้าสาวโทรมาครับ น้าญาติแฟนผมนี่แหละนะครับ น้าตุล โทรมาบอกว่าให้ไปรับหน่อยครับที่อำเภอวารินชำราบ เนื่องจากว่า รถเกิดอุบัติเหตุครับ เขา เมาแล้วขับ ผ่าไฟแดงมาชน รถ คันที่แกนั่งไปนะครับแล้วก็ ตำรวจต้องเอารถเข้าโรงพักทีนี้ไม่มีรถกลับก็เลยต้อง ไปเอาไปรับครับ ไป ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของ รถเขามาชนวะท่าน เขาพาไฟแดงมาชนวะท่านว่า
ไหนรถผู้ใด
รถน่ะเสิร์ช รถน่ะเสิร์ช
ไอ้เจิด
เออ เออ อยู่วารินบุญ
แยกไหน
จ้าผมโมโหจ้า บอยส่งพิกัดมาว่าส่งมา ก็สิไปก่อนตัวมันสิคำ
เออไปไป
อืม
พอกินเราแล้วเขาเรียกว่าไป
<laughs> อย่าไปเนาะอันนั้นก็พาไฟแดงมาส้นกันย้อนเราละอืม ไปครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าอยู่จุดไหน แต่ว่า เอ่อ ไม่รู้ว่ากี่คนด้วยนะที่จะไปรับ ก็ไปก่อนครับ ไปก่อนค่อย โทรถามทางกันไปว่าอยู่จุดไหนแล้วกันเนาะ อ่า นี่แหละครับผมถึงบอกว่ามันต้อง เอ่อระมัดระวังนะครับช่วงเทศกาลนะครับผม อุ้ยโทษทีนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าถนนบ้านผมนี่มัน แบบ งบประมาณยังไม่ถึงการซ่อมแซม <laughs> มันก็เลยกลายเป็นอุกกาบาตอยู่นะครับบางจุดบางพื้นที่คอนกรีตอ่ะ ไอ้ลูกรังแดงๆนี่ผมเป็นคนเอามาปูนะผมเป็นคนเอามาใส่นะเนี่ยเนี่ยลูกรังแดงๆเนี่ย ผมทำให้อบตอายไปเลยนะครับซึ่งผมไม่ใช่อบตไม่ใช่ อ่าผู้นำชุมชนอะไรหรอกเนี่ยดินไอ้ลูกรังแดงๆเนี่ย ปกติหลุมตรงนี้มันจะมีแต่หลุมใหญ่ๆไงผมมันไม่ไหวไงวิ่งเพราะว่าเรา ไปวิ่งหินวิ่งอะไรเงี้ยผมก็เลยติดรถกลับมาด้วยแล้วก็เอามาปูให้ นะครับช่วงบุญที่ผ่านมานะครับก็ได้รับความชื่นชมจากชาวบ้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าผมทำเพื่อเอาหน้าเอาตาอะไรนะ เอ่อผมทำเพื่อให้มันเกิดความปลอดภัยสำหรับ เอ่อ เด็กๆลูกหลานนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องในหมู่บ้านนี่แหละนะครับผม ไม่ได้ว่าหวังเพื่อให้คนมาเชิดชูมาชมเชยอะไรผมหรอก นะครับเพราะว่าผมก็ใช้ถนนเส้นนี้เหมือนกัน นะ เนี่ยพอมันวิ่งไม่ได้มันก็ต้องมาวิ่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเอามาทำนะ มันก็ไม่ได้ หนักหนาอะไรมากมายนะครับ ก็ ทำเพื่อจะได้สัญจรไปมาสะดวกกันนะครับแถวนี้ก็เรียบปิดราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร นะครับผมไป เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่อำเภอวารินชำราบครับ ไปกันเลยครับผม ตอนนี้นี่โซนบ้านผมก็เล่นน้ำกัน ตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ <coughs> เมื่อกี้ก็มีแก๊งหนึ่งแต่พอดีผมหยุดคลิปไว้ไง มันมันเป็นทางโค้งผมก็เลยต้องหยุดคลิปครับเมื่อกี้ เพื่อความปลอดภัยด้วยแหละนะครับ กว่าจะถึงวาริน น่าจะใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่ายังไงผมจะเจอรถติดแน่นอน เอ่อเจอรถติดที่ ที่ตัวเมืองแน่นอนครับตัวอำเภอแน่นอนเพราะตอนนี้นี่ในตัวอำเภอเดชนี่น่าจะ รถติดเยอะแหละครับเขาเล่นน้ำกันนะครับผม พาไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำด้วยนะครับ ในหมู่บ้านในตำบลเนี่ย เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับพันกว่า สองพัน หลังคาเรือนนะครับ แต่ว่าเงียบนะครับเนื่องจากว่าเขาไปเที่ยว เข้าไปเล่นน้ำในตัวเมืองกันหมดนะครับ พรุ่งนี้น่าจะคึกคืนกว่านี้วันนี้เป็นวันแรก ในการ เล่นน้ำแบบเต็มตัว ของพี่ๆน้องๆนะครับไม่ว่าโซนไหนก็ตาม แต่โซนขอนแก่นนี่ผมเห็นเล่นตั้งแต่วันที่แปดอ่ะผมไปบ้านอ่ะผมไปบ้านผมวันที่แปดอ่ะ โอ้โหเล่นน้ำแล้วสาดรถผมลายหมดแล้วตอนเนี้ยกลับถึงกรุงเทพนี่ผมต้อง ไปขัดยาอีก ต้อง ลงไปกรุงเทพอีกครับเพราะว่ารถดินด่วน นะครับ ต้องไปดูเลดูรถให้พี่วุฒิครับลงมือ หรือรถพี่วุฒิซ่อมกัน ตอนนี้ก็เริ่มตั้งเป็นจุดๆไปแล้วครับ เพราะตอนเย็นนี้รถจะกลับเข้าหมู่บ้านไง เอาสาดมา <laughs> เฮ้ย ไม่มีคนนั่งหลังก็สาดเนาะ แต่ตอนมานี่รับรอง มีคนนั่งหลังมาเพียบอะครับผมไม่รู้ว่ารถผมจะนั่งมาหมดหรือเปล่านะ ต้องมารอดูกันภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับ เพราะว่ารถผมมันโหลดเตี้ยไง มันก็จะสั่นหน่อย พื้นผิวถนนมันไม่ค่อยจะเรียบดีเท่าไหร่ วัยรุ่น ช่วง เริ่มแตกหนุ่มแตกสาวทั้งนั้นนะครับสิบ สี่สิบห้าสิบหกปีสิบเจ็ดปีนี่กำลังแบบเยอะเลย เป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ ใช้ รถก็ระมัดระวังกันนิดนึง อ่าเราเข้าเขตเมืองแล้วนะครับเข้าเขตในตัวอำเภอแล้วครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเห็น เขาเรียกว่าอะไรขบวนคนเล่นน้ำ <laughs> นะ โอ้ เริ่มชะลอความเร็วแล้วครับ โอ้รถหล่อรถหล่อ รถหล่อไปเล่นน้ำหรือว่าไปวิ่งดินวะเนี่ยโอ้รถหล่อไปวิ่งดินกลับมาครับ นั่งดีๆเด้อเกาะดีๆเด้อประคำเอ้ย พากันจับดีๆเด้อลูก อันตรายนะครับนั่ง อ่าคนที่ ออกขับรถอะเวลาออกตัวก็อย่าออกแรงนะครับ เพราะว่า เวลานั่งกระบะอย่างเงี้ยมันไม่มีที่เกาะรถสมัยใหม่อ่ะมันไม่มีรถเหมือนรุ่นเก่าๆหรือรถที่เป็นแบบ อ่าแคป โฟวินมันจะมีที่เกาะ อยู่ข้างๆกระบะใช่ไหม ตัวล็อกขนอะไรวะเนี่ยเอียงกระเทเล่มาข้างนึงเลย อ๋อขนบ้านน็อกดาวน์ ไปจะเข้าเมืองกันครับ นี่ต้องระวังครับนี่ เวลา เราขับรถนี่อย่าประมาทอย่าเผลอใช้ความเร็วนะครับ ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผม ดูดูดูวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น นี่ต้องรู้จักโบกงี้แต่ที่จริงอ่ะถ้าจะให้ดีนะครับ อ่าควรจะเอา อ่ากลวยเนาะกลวยมาตั้งให้เป็นสัญลักษณ์ นะครับรถเขาจะได้ชะลอความเร็วถูกนะครับผม ตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยตั้งแบบ เพื่อให้รถเขารู้ว่ามี มีการเล่นน้ำหรือมีการทำอะไรอยู่ข้างหน้าเนาะ มันต้องมีสัญลักษณ์นะครับเพราะว่ากลางค่ำกลางคืน บางทีรถ ที่วิ่งมาก็อาจจะมองไม่เห็นนะ เราก็ไม่ได้อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าเลินเล่อนะอย่าเลินเล่อนะครับพยายาม ใช้ความ อ่า ไอ้นี่ให้มันปลอดภัยที่สุดอะนะอย่าพยายาม เผลอโอ้รถโรงพยาบาลตามหลังมาแล้วไปเลยลูกพี่ โอ้รถ ambulance ครับหนึ่งหกหกเก้า ไปแล้ว มีเจ็บอะมีเจ็บอะ นะ ไปละ เนี่ยนั่งกระบะหลังอย่างเงี้ยต้องระวังให้ดีเลย นะ แล้วเวลาสาดน้ำเนี่ยบางทีมอไซค์หรือรถใหญ่เขาจะหลบน้ำนะบางคันนะ อาจจะฉลับมาได้นะครับไป โอ้ หลบหลบหลบพากันเล่นน้ำนี่ นี่คือเป็นสีสันนะครับสีสันของ คนต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้นะในการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ อันนี้ก็ นี่ทำแบบถูกต้องนี่ครับเอากลวยมาวางอย่างนี้แหละถูกต้องเลย อันนี้บ้านช่างนันนะครับ อ่าเป็นช่างที่ถ้าผมมาวิ่งอยู่ที่อุบลเนี่ย ก็จะมีช่างนันกับน้าผมมานะครับที่ผมจะมาซ่อมรถด้วย นะ เล่นน้ำกันใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศข้างในกันครับโอ้โหรถติดชิบหายแล้ว แล้วผมจะไปไงวะเนี่ย ผมก็ยิ่งรีบด้วย โอ้ แต่รีบก็คือรีบอยู่ในความปลอดภัยเนาะ อย่าประมาทอย่าประมาทนะครับไปเรื่อยๆ คือตอนนี้คือผม ต้องไปรับ นานาที่ ในเมืองวารินเลยนะครับ จากตรงนี้ไปถึงวารินก็ระยะทางอยู่ราวๆประมาณ เอ่อสี่สิบกว่าโลนะครับผม สี่สิบเท่าไหร่ไม่แน่ชัด โอ้โหต้องไปเหมือนรถ ไอ้นี่หรือเปล่า คือตอนนี้น่ะไม่ต้องถามนะว่าในตัวอำเภอเดชติดแค่ไหนนะครับ ติดแบบไม่ขยับอ่ะเอาง่ายๆว่าติดแบบแทบจะไม่กระดิกอ่ะนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราหาวิธีแทรกไปได้นะครับ ผมจะต้องหาวิธีแทรกไปให้ได้นะครับไม่รู้จะไปทางไหนวะ ไม่รู้จะแทรกยังไงเนี่ยผมต้องผ่านหอนาฬิกา ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยมวนหลายพี่น้อง <laughs> เขาสนุก แต่เราอะ อะไรเนี่ย เราจะไปยังไงอะ เวรกรรมแล้วคอย โอ้ยสวยจริงๆ เนี่ยกำลังจอดติดอยู่ดีๆวัยรุ่นขับรถมาชนท้ายผมเฉยเลย เอ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ อยู่ใส่ในบ้านอยู่ใส่เนี่ย อ่ะเออ โอ้โหโคตรเซ็งเลย ผมกำลังจะหาที่แทรกออกอยู่แล้วโอ้ยเซ็งจริงๆเลย เด็กวัยรุ่นครับผู้หญิงด้วยอืม ไอเราก็ แม่ ตาย โดนชนซะงั้น โอ้ เอ้ย โอ้ย กำลังถ่าย YouTube มาอีกต่างหาก เดี๋ยวถ่ายรูปน้องนะ ไอ้บ้านอยู่ในเดชนี่บ่ เฮือนอยู่ไสล่ะ ฮะ โอ้ ได้ดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึง โดนเข้าทั้งแถบเลยครับ โอ้ย ตอนนี้ผมก็โทรแจ้งประกันแล้วครับเพราะว่า ก็ยังไม่รู้นะมันตอนนี้ เราก็เสียเวลาไปด้วยละ เอ้ย ตอนนี้จอดรอประกันครับ ไม่รู้ประกันจะมาถึงตอนไหนด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เบอร์ประกันพื้นที่ไว้ด้วย นะครับ โทรแจ้งนี่จะเป็นศูนย์กลางที่กรุงเทพนะครับศูนย์ศูนย์ใหญ่ที่กรุงเทพ เอ่อ ผมก็เลยแบบไม่รู้จะไอ้นี่ยังไง น้องมีเบอร์บ่ ไม่มีเบอร์ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่า เอ่อ บุบนะครับโอ้ สวย แต่ถ้าส่องเงี้ยจะเห็นเยอะนะครับ ก็ สวยแล้วยังไงก็สวยนะครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวขอเคลียร์ประกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวคุยกับน้องเขาก่อนเนาะ ว่าจะเอายังไง นะครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม นี่แหละเนี่ย เล่นกันอย่างเงี้ยก็ระวังนะครับอันตราย นะครับ อืม หลายคนก็ อ่า ดื่มเหล้ามึนเมานะครับ ไอเราไม่ดื่มเราไม่เมาแต่เราซวยนะครับ อย่างน้องเขายังเด็กอยู่เลย ขับมาก็นี่แหละ เจอคนที่เขาเล่นน้ำมาวิ่งตัด ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไง นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับและเป็นกำลังใจให้ เราก็ไม่อยากให้มันเกิดหรอก นะเรา น้องเขาไม่เจ็บก็ดีแล้วนะครับเห็นบอกว่าไม่เจ็บ นี่ อายุกี่ปีแล้วนี่ จะสิบแปดแล้วอ๋อ นี่ครับ ผู้ส้น เมื่อกี้ข้าเจ้าเรียนน้ำแดนตัดหนาว่าสั่น เพราะว่าผมไม่เห็นผมนั่งอยู่ในรถผมได้ยินแต่เสียงดังโครม ออกมาดู ดีไม่ชนเข้าไฟท้ายไฟท้ายไม่แตกก็ดีแล้วนะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายไม่แตกนะครับเพราะว่าเข้านี่ เราก็ลูดยาวไปนี่ครับลูดยาวถึงนู่นเลย ข้างบนก็นิดหน่อย ถ้าไฟท้ายแตกแพง เอ้ยเอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ